ขอต้อนรับสู่ Driving Drift ช่องที่รวมรีวิวรถยนต์แบบเจาะลึก สเปคฟีเจอร์และประสบการณ์การขับขี่จากมุมมองคนรักรถโดยเฉพาะ วันนี้เรามาพูดถึงรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Toyota ซึ่งก็คือ 2025 Toyota Corolla Cross รถ SUV ขนาดกลางที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และในปีนี้มีการปรับโฉมใหม่หลายจุดที่น่าสนใจมาก Toyota Corolla Cross 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นกว่ารุ่นก่อน หน้ารถถูกออกแบบให้มีความสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าทรงใหม่ที่ดูกว้าง และมีเส้นสายที่เฉียบคม ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัยและหรูหรา ด้านข้างตัวรถมีการใช้เส้นสายที่ดูมีมิติมากขึ้น เพิ่มความพรีเมียมพร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ที่ดูแข็งแรงและเหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง ในส่วนของภายในห้องโดยสาร 2025 Toyota Corolla Cross ยังคงให้ความรู้สึกโปร่งสบายเช่นเคย พร้อมเพิ่มความล้ำสมัยด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ขึ้น รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto การตกแต่งภายในมีการเลือกใช้วัสดุที่ดูหรูมากขึ้น โดยเฉพาะบริเวณแดชบอร์ดและแผงประตูที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม ฟังก์ชันเบาะที่นั่งสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้า และยังมีระบบปรับอากาศแยกซ้ายขวาสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าอีกด้วย สำหรับสเปคของรุ่นนี้ Toyota ยังคงให้ทางเลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริด โดยในรุ่นไฮบริดใช้เครื่องยนต์ 1.8 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ 121 แรงม้า ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ต้องการประหยัดน้ำมันเป็นหลัก ขณะที่รุ่นเบนซินขนาด 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงกว่าเหมาะสำหรับการใช้งานที่ต้องการความเร็วและแรงบิดที่มากขึ้น ระบบส่งกำลังยังคงเป็นแบบ CVT ที่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน ระบบความปลอดภัยใน Corolla Cross 2025 นั้นถือว่าใส่มาเต็มที่เช่นเคย ทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนรวมถึงกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจขณะขับขี่หรือถอยจอดในที่แคบ จุดเด่นอีกอย่างของรถรุ่นนี้คือช่วงล่างที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ขับนุ่มนวลและเกาะถนนได้ดีกว่าเดิม แม้จะขับบนถนนที่มีพื้นผิวไม่เรียบก็ยังให้ความรู้สึกมั่นคง อีกทั้งการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารก็ทำได้ดีขึ้น ลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยรวมแล้ว 2025 Toyota Corolla Cross เป็นรถ SUV ที่เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะใช้ในเมืองหรือออกทริปไกลๆ ก็พร้อมตอบโจทย์ทั้งในด้านความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและประหยัดน้ำมัน หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแนวรีวิวรถแบบนี้ ฝากกดติดตามช่อง Driving Drift ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และเทคนิคการขับขี่อีกมากมายที่จะตามมาในคลิปต่อไป